สวัสดี FC ช่องชอก๊อฟรถมือสองนะครับ วันนี้มีของดีราคาถูกครับ altis ปี 02 ครับ เครื่องดีขับไกลได้ครับ แอร์เย็นนะครับ ภาษี 68 นะครับ คันนี้ รายละเอียดจะให้ดูตามคลิปนะครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชอก๊อฟมือรถมือสองนะครับ วันนี้ได้ altis มาอีกหนึ่งคันครับ เข้าใหม่ altis ปี 02 ครับคันนี้ ดูสภาพโดยรวมกันครับ สภาพภายนอก สีใช้ได้ครับ มีรอยขีดข่วนแมวขึ้นรถครับ นิดหน่อย สีผมให้ 80% ครับคันนี้ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ เลี้ยวหน้าท้ายเบรก ยางนี้ยางใหม่นะครับ ปี 20 นะครับ ใช้ยาวๆเลยครับ ดอกยังเต็มๆอยู่เลยครับ ถ่ายให้ดูโดยรอบครับ รอบคันนะครับ คันนี้เครื่องดีครับ แอร์เย็น ภาษีเต็ม 68 นะครับ ภาษีปีหน้าเลยครับ ภาษีปีหน้าครับคันนี้ ภาษีขาดปีหน้า คันนี้ยกเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่อง 4A ลง 4A แล้วครับ ดูภายในกันครับ ภายในสวยมากครับ คันนี้ ภายในสวยๆ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ภายในสวยๆ เบาะหลังไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขาดกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้4บานนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครับ ประตูโยนเข้าเลยนะครับ ไม่มีตกครับ ใช้ได้ครับ กันแดดกันฝนครับ อันนี้ยกเครื่องใหม่ลงเล่มแล้วนะครับ ลงเล่มแล้ว มาฟังเสียงเครื่องกันครับ ความร้อนใช้ได้นะครับ กินน้ำมันใช้ได้ครับ เครื่องเงียบๆนิ่งๆครับ รอบชดเชยแอร์ใช้ได้ครับ ไม่เปิดแอร์แล้วนะครับ ชดเชยแอร์ใช้ได้ครับ คันนี้แอร์เย็นครับ ซีดีมีให้นะครับ ภาษี 68 ครับ ดูภายในกันครับ ภายในเนียนๆนะครับคันนี้ ภายในเนียนๆ เอาไปใช้งานคุ้มครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆกันเลย เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะไม่มีขาด พวงมาลัยเบาดีครับ เรามาดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องเป็นเครื่อง 4A นะครับ ดูแลง่ายครับ สุดประหยัดครับคัน สุดประหยัด สุดประหยัด เครื่อง 4A ครับ เครื่องตัวนี้ไม่โทรมนะครับ เครื่อง 4A เกียร์ธรรมดาดูแลง่ายครับ แอร์เย็นฉ่ำๆครับคันนี้ เครื่อง 4A สนใจติดต่อมาครับ 0877291856 ครับ ชอก๊อฟรถมือสองครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาชม EP 2 ตอนรีวิวตอนขับกันนะครับ คันนี้ช่วงล่างดีมากครับ เลี้ยวสุดไม่ดังไม่ร่อนครับ ดีมากๆครับ ครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูตอน EP 2 นะครับ ขอบคุณครับ